วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมของทุกปีคนฝรั่งเศสจะฉลองวันชาติ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันบาสตีนะคะ บาสตีเนี่ยจริงๆแล้วก็คือชื่อของคุกค่ะ ใช้คุมขังนักโทษมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า ก่อนหน้านั้นมันเป็นหอคอยที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ เพื่อปกป้องกรุงปารีสนะคะ ทีนี้ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ชาวปารีเซียงหลายร้อยคนบุกไปที่คุกบาสตี แล้วก็ปล่อยนักโทษที่ตอนนั้นมีอยู่แค่ไม่กี่คนเนี่ยให้ออกมาจากคุก ฝูงชนบุกไปที่คุกบาสตี เพราะว่าเป็นที่คุมขังผู้เห็นต่างทางการเมือง นักเขียนและก็บุคคลอีกหลายกลุ่ม ฝรั่งเศสในยุคนั้นเนี่ยนะคะยังเป็นระบอบศักดินา ปกครองโดยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก พระมเหสีของพระองค์ก็คือพระนางมารีอังโตเนตที่เราได้ยินชื่อและก็เรื่องราวการใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยของพระองค์อยู่บ่อยๆ ในขณะที่ตอนนั้นประเทศกำลังเกิดวิกฤตทางการเงิน มีค่าใช้จ่ายมหาศาลในการทำสงคราม ในเวลาเดียวกันประชาชนจำนวนมากก็อยู่กันแบบอดๆอยากๆ แล้วก็ยังเผชิญกับการขึ้นภาษีอีกนะคะ ความเหลื่อมล้ำแบบนี้นี่เองนะคะที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจ แล้วก็ไปที่คุกบาสตี ส่วนหนึ่งก็ไปเพื่อไปเอาดินปืนมาใช้เป็นอาวุธ แต่ที่สำคัญเนี่ยนะคะก็ไปเพื่อแสดงออกถึงการไม่ยอมทนต่อการถูกกดขี่ สุดท้ายฝูงชนก็สามารถยึดคุกบาสตีได้ค่ะ จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆตามมานะคะ จนนำไปสู่การปฏิวัติฝรั่งเศส